านก่อนเด้อ
ค่ะ
อืม นี่ดี
ก็
ซ้อข่อยไม่เรื่องสิบอกพะนะ ซ้อข่อยไม่เรื่องสิบอก
เจ้าซอยข่อยเนี่ย
ข่อยลืมมันรถเตารีดลงบัดนี้มันเลยถือเสือเจ้าข่อยข่อยรู้สึกผิดปะเนี่ย
เจ้าบ่ต้องมาตัวหรอกสารภาพผิดไปโลดเพราะว่า ว่าเจ้าเด้อบ่ได้บ่ต้องมาว่าข่อย
ไปไปไป ไปไป
ว่าหรอก
มาหอมนี่หอมนี่หอมนี่
ไป มามา
ไปก็ไปเดินทางด้วยจวง
เอาผ้าห่มกับหมอนไปละเอา แย่แล้ว
ไม่ยัง
มาหาจ้าหน่อยเนาะ จ้าหน่อย
ไม่หลับมา
บ๊ายบาย
ไหลไหล
แม่จวงนั่งหลังนั่งหน้านั่งหน้า มาแม่มาแม่
มาเร็ว
ส่งแม่จ๋าเร็ว
ส่งแม่จ๋าเร็ว
ส่งแม่จ๋าไปส่งแม่หน่อย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บแม่จ๋าจุ๊บแม่จ๋า
บ๊ายบาย
แม่จ๋าส่งแม่จ๋า
นาอุ้มมาเลย
แม่จ๋าขอให้มา
ให้แม่โชคดีมีชัย
โอ้ย
ขอให้โชคดีนะคะ
มามามา
รถไม่หันว่ามันอะไรนะ มันหางมองยังไง
ไปเอา ได้แล้วไปไปจวง เขาไปเพราะแล้ว
ไปไปแล้วเราไปไปขึ้นรถไปเลย
ก็หากันได้ไหม อันจังหากันโปงลาง มันมีป้ายอยู่บน
เอาว่าไปไป
ทางที่เหนือไหม
คนได้ลำไปกลุ่มเขาคนไปถ่าย
ผมถ่ายคนว่ามันหน่อยๆหน่อย
คนว่าน้ำเลยสิมาคนนั้นเลย
ลังมาถามเหรอ
แม่มีงานที่พิษณุโลก ใช่แล้ว
เดินทางปลอดภัยนะแม่
โอ้
เป็นภาษาแม่นี่
บ๊ายบายแม่จ๋า
จุ๊บจุ๊บคน
แม่จ๋าไปทำงานแล้วขึ้นอีกแล้วคน
ไปไป เอาลง
น่าโอ้โหพอพันแถมมันหักหลานมา บ่แค่
เออ แจกเงินล้นเลย บ่เงินนี่พัดแทนที่เพิ่นสิช่วยเฮา
เขาเจ้าชู้ขึ้นอยู่ ซุ่มถือกล่องห้องหน้าเขาเจ้าเขาเจ้าได้เอาลง
มึงพ่อไปอยู่โป่งล้างคนถ่ายเนี่ยคุณว่าหน่อยๆร้อย ลัง
เขาเจ้าอ่อน